มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดบนโลกใบนี้ สติปัญญาระบบความคิดหลักการทางด้านเหตุและผลที่มีมากกว่าสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใดๆบนโลกใบนี้ทำให้เราสร้างโลกใบหนึ่งที่ทับซ้อนโลกใบเดิมขึ้นมาโดยเรียกโลกนามธรรมใบนั้น ว่าคือโลกของมนุษย์ โลกที่ได้สร้างสุดยอดเทคโนโลยีมากมายให้แก่มวลมนุษย์สร้างกฎหมายหลายฉบับเพื่อการอยู่ร่วมกันของสายพันธุ์มนุษย์สร้างกรรมสิทธิ์ให้มนุษย์เป็นผู้ครอบครองพื้นที่บนโลกใบนี้เราเปลี่ยนดินให้เป็นยารักษาโรคเราเปลี่ยนรากไม้ให้เป็นยาอายุวัฒนะเราเปลี่ยนทองคำให้เป็นสิ่งมีค่าเราเปลี่ยนแร่ธาตุให้เป็นที่อยู่อาศัยเราฉลาดที่สุดจากการหาประโยชน์จากทรัพยากรที่เรามีแต่ความฉลาดของเรา กำลังทิ้งผลลัพธ์อันโง่เขลาตามหลังมาด้วยผลลัพธ์ของการเชื่อว่าโลกใบนี้คือโลกของมนุษย์ทำให้เราตอบสนองความสะดวกสบายอย่างไม่รู้จบด้วยการทำลายทรัพยากรมากมายบนโลก เมื่อเราย่ออายุทั้งหมดมาถึงปัจจุบันของโลกใบนี้ให้อยู่ในเวลาหนึ่งปีเราจะพบกับความจริงที่ว่ามนุษย์เพิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพียงสิบแปดนาทีเท่านั้น เพียงแค่สิบแปดนาทีของการอุปโลกว่าโลกใบนี้คือโลกของมนุษย์กำลังเปลี่ยนแปลงโลกหนึ่งปีไปตลอดกาลวินาทีนี้ถ้ามนุษย์ถามกับโลกว่ามนุษย์คือสิ่งที่ฉลาดที่สุดไหมโลกอาจหักไม้บรรทัดที่ใช้วัดความฉลาดของเราทิ้งแล้วตอบเราว่ามนุษย์เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่โง่เขลากว่าสายพันธุ์ใดๆเพราะเรากำลังทำลายบ้านของตัวเองทำลายอากาศของตัวเองทำลายแหล่งอาหารของตัวเองทุกความมักง่ายเพียงน้อยนิดของเราที่คิดว่าไม่ส่งผลอะไรต่อโลกทุกความคิดแบบนั้นตอบคำถามทั้งหมดของแผ่นดินไหวพายุสึนามิภาวะโลกร้อนภาวะเรือนกระจกปรากฏการณ์เอลนีโญหากมนุษย์ยังเป็นผู้ที่ทรงความคิดและความฉลาดเหนือสายพันธุ์ใดๆเราอาจต้องเปิดตามองใหม่อีกครั้งว่าโลกใบนี้ไม่ใช่โลกของเรามันไม่ใช่โลกของมนุษย์และไม่เคยเป็นโลกของมนุษย์เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราเอาเปรียบสิ่งมีชีวิตอื่นๆมากแค่ไหนถ้าเรายังเชื่อว่าโลกใบนี้ เป็นโลกของเราโลกที่เราเขียนมันขึ้นมาในเวลา สิบแปด นาทีและสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายขึ้นโลกที่เราเลือกที่จะแบ่งปันความรุนแรงมากกว่าความเป็นไปของธรรมชาติโลกที่เราเสพความบันเทิงมากกว่าความเป็นจริงของสิ่งแวดล้อมโลกที่สร้างสุดยอดเทคโนโลยีความปลอดภัยมากมายให้แก่มนุษย์แต่โลกใบเดียวกันนั้นเองสร้างเพียงแค่ป้ายรณรงค์เล็กๆเพื่อความปลอดภัยให้กับสัตว์และสิ่งแวดล้อมเคยมีใครทราบไหมครับว่าในหนึ่งวันมีสัตว์กี่หมื่นชีวิตที่ต้องตายอยู่บนท้องถนนจากการกระทำของเราในหนึ่งชั่วโมงมีสัตว์กี่หมื่นชีวิตที่ต้องอดตายไปเพราะการใช้ทรัพยากรมากเกินไปของพวกเราและในหนึ่งวันมีสัตว์กี่สายพันธุ์ที่ต้องสูญพันธุ์ไป เพราะสิบแปดนาทีของเราสิบแปดนาทีของเราได้เขียนสิทธิมากมายให้แก่มนุษย์สิทธิและเสรีภาพสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองสิทธิทางวัฒนธรรมสิทธิทางเศรษฐกิจสิทธิทางสังคมสิทธิเยาวชนสิทธิครอบครองกรรมสิทธิ์สิทธิตามกฎหมายสิทธิและสิทธิและสิทธิอีกมากมายแต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่เคยเรียกร้องสิทธิใดๆแต่พวกเขาขอเพียงสิทธิแห่งการดำรงอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ วิดีโอนี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อเรียกร้องสิทธิทางกฎหมายให้กับสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมเพราะกฎหมายจะไม่มีทางใช้ได้ผลเลยถ้าเรายังเชื่อว่าโลกใบนี้คือโลกของเราแต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดตาขึ้นและมองออกไปรอบๆตัวเราเราจะเห็นว่าเราเป็นเพียงแค่หนึ่งในล้านของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลกของธรรมชาติโลกที่เราเพิ่งเข้ามาอาศัยอยู่ในเวลาเพียงแค่สิบแปดนาทีไม่มีกฎหมายฉบับไหนจะเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ไปได้คุณบางคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อาจเกิดคำถามขึ้นว่าแล้วคนเพียงคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงมันไปได้ยังไงใช่ครับเราเพียงคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่เราหลายคนเปลี่ยนแปลงโลกด้วยความเชื่อเดียวกันนี้ได้ ความเชื่อในความจริงเท่านั้นที่จะเปิดตาให้เรามองเห็นความฉลาดอันโง่เขลาของพวกเราความเชื่อในการเชื่อมโยงกันของธรรมชาติเท่านั้นที่จะทำให้เราเห็นจุดเริ่มต้นของโมเลกุลที่ก่อกำเนิดพวกเราถ้าคุณที่กำลังชมวิดีโอนี้มีความเชื่อมากพอในธรรมชาติที่สร้างเราจงส่งต่อมันออกไปยังคนรอบข้างของคุณเพื่อเสียงตะโกนที่ดังขึ้นจนทำให้คนรอบข้างของคุณตื่นขึ้นมาจากโลกใบเดิมโลกที่เราต่างเคยเชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้ครอบครองเสมอมาปลุกเขาเหล่านั้นให้ตื่นมาเห็นความจริงที่ว่าโลกใบนี้ ไม่ใช่โลกของเราโลกใบนี้ไม่เคยถูกครอบครองโดยใครเพราะมันเป็นโลกที่กำเนิดขึ้นโดยธรรมชาติธรรมชาติที่เชื่อมโยงความซับซ้อนเข้าด้วยกันจนก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตหลายล้านชีวิตบนโลกซึ่งเราเป็นเพียงแค่หนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นที่ถูกเลือกให้ฉลาดที่สุดแต่ต่อจากนี้เราจะไม่ฉลาดที่สุดเพียงเพื่อตัวเองอีกต่อไป